เรื่องใหญ่แล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ประเทศลาวเพื่อนบ้านเรากำลังจะใช้ Bitcoin พลิกเกมเศรษฐกิจโลก หลายคนอาจจะมองว่าลาวเป็นประเทศเล็ก ๆ ที่กำลังเจอปัญหาหนี้สิน แต่เบื้องหลังการขุด Bitcoin ครั้งนี้ มันคือการประกาศอิสรภาพทางการเงิน ที่สั่นสะเทือนไปถึงอเมริกา และเป็นแผนที่เดินตามยุทธศาสตร์ของวลาดิเมียร์ปูตินและกลุ่มบริกส์เป๊ะๆ เดี๋ยวคลิปนี้เคนจะมาเล่าให้ฟังครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจ ที่จะมาแกะรอยทิศทางเงินของมหาเศรษฐีโลก เพื่อให้คุณเข้าใจว่า โลกนี้จะไปทางไหน อยู่กับผมเคนนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่คนไทยต้องรู้เกี่ยวกับเพื่อนบ้านของเราสปปลาวครับ คืออย่างนี้ครับ หลายปีมาที่ผ่านมา สปปลาวมีวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่มาก คือการตั้งเป้าเป็นแบตเตอรี่แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โอ้โห ฟังแล้วยิ่งใหญ่ไหมครับ ด้วยความที่ลาวมีแม่น้ำโขงและแม่น้ำสาขาไหลผ่านเยอะมาก เขาก็มองเห็นศักยภาพตรงนี้ เลยทุ่มลงทุนสร้างเขื่อนไฟฟ้าพลังน้ำไปหลายสิบแห่งเลยครับ เพื่อผลิตไฟฟ้าแล้วส่งออกขายให้กับประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะประเทศไทยเรานี่แหละที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ ฟังดูเหมือนเป็นแผนที่ดีใช่ไหมครับ มีทรัพยากรธรรมชาติก็เปลี่ยนเป็นเงินซะเลย แต่ในความเป็นจริงมันกลับสร้างปัญหาใหญ่ตามมาสองอย่างครับ หนึ่งคือหนี้สินมหาศาล การสร้างเขื่อนแต่ละแห่งเนี่ยมันใช้เงินลงทุนสูงมากนะครับ ลาวต้องไปกู้เงินมา โดยเฉพาะจากประเทศจีนที่เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ ข้อมูลล่าสุดจาก ไอ เอ็ม เอฟ ณ สิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ระบุว่าหนี้สาธารณะของลาวพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี และในแต่ละปีลาวต้องหาเงินมาจ่ายคืนหนี้เฉลี่ยปีละประมาณ หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท โอ้โห เป็นภาระที่หนักอึ้งมากครับ สอง คือ ไฟฟ้าล้นระบบครับ แม่สร้างเขื่อนไว้เยอะผลิตไฟฟ้าได้เพียบเลย แต่ปรากฏว่าผลิตได้เยอะเกินความต้องการในประเทศ และการส่งออกก็มีข้อจำกัดเรื่องสายส่ง หรือบางทีการเจรจาซื้อขายก็ล่าช้าทำให้มีไฟฟ้าส่วนเกินที่ผลิตออกมาแล้วไม่ได้ใช้ ถูกทิ้งไปเฉยๆ กลายเป็นว่ามีของแต่ขายไม่ได้ แต่ดอกเบี้ยเงินกู้ที่เอามาสร้างโรงงานผลิตของเนี่ยมันเดินทุกวัน นี่คือ pain point ที่เจ็บปวดมากของสปปลาวครับ มีศักยภาพที่จะเป็นมหาอำนาจด้านพลังงาน แต่กลับต้องมาติดกับดักหนี้สินซะเอง ทีนี้เมื่อเจอปัญหาแบบนี้ รัฐบาลลาวจะทำยังไง จะยอมแพ้แล้วไปขอความช่วยเหลือจากกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอ็ม เอฟ เหมือนที่หลาย ๆ ประเทศทำหรือเปล่า คำตอบคือไม่ครับ แต่พวกเขาเลือกทางออกที่คนทั้งโลกต้องหันมามอง และนี่คือส่วนที่เป็นข้อเท็จจริงจากข่าวนะครับ เพื่อแก้เกมนี้ รัฐบาลลาวตัดสินใจทำในสิ่งที่เรียกว่า เป็นการเล่นแร่แปรธาตุทางเศรษฐกิจยุคใหม่ นั่นคือการเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าที่เคยสูญเปล่า ให้กลายเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลระดับโลกอย่าง Bitcoin ครับ
ย้อนกลับไปวันที่ เก้า กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด รัฐบาลลาวได้ประกาศโครงการนำร่องหรือ Pilot Project อนุญาตให้บริษัทเอกชน หก แห่ง เข้ามาทำธุรกิจขุดและซื้อขายคริปโตเคอเรนซีได้อย่างถูกกฎหมาย บริษัททั้ง หก แห่งนี้ก็มีทั้งกลุ่มก่อสร้าง ธนาคาร และบริษัทเทคโนโลยีในลาวเอง เช่น W A P Data Technology Laos พองสุบทวี Road and Bridge Construction ศรีสะเกษ Construction บุผา Road Bridge Design Survey Joint Development Bank และ โฟร์ ซี Group โมเดลของเขาคืออะไร ง่ายๆเลยครับ ก็ในเมื่อมีไฟฟ้าเหลือใช้ ก็เอาไฟฟ้าพวกนี้แหละ ไปป้อนให้กับเครื่องขุดบิตคอยน์ที่กินไฟมหาศาล โดยบริษัทที่เข้ามาขุดก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมใบอนุญาต และทำสัญญาซื้อไฟฟ้าโดยตรงกับการไฟฟ้าลาวหรือ อี ดี แอล พูดง่ายๆ คือ รัฐบาลลาวเปลี่ยนสถานะจากคนขายไฟฟ้าที่หาลูกค้าไม่ได้ มาเป็นเจ้าของแหล่งพลังงานต้นทุนต่ำสำหรับอุตสาหกรรมที่กำลังโตเร็วที่สุดในโลก และล่าสุดเลยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ ก็มีการประชุมระดับสูงของกระทรวงเทคโนโลยีและการสื่อสารของลาว เพื่อทบทวนความคืบหน้าของโครงการนี้ ซึ่งท่านรัฐมนตรีก็ออกมายืนยันเป้าหมายชัดเจนว่า นี่คือยุทธศาสตร์สำคัญที่จะเปลี่ยนข้อได้เปรียบทางธรรมชาติ ให้เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจระยะยาว เพื่อสร้างรายได้เข้าประเทศให้หลากหลายขึ้น และเสริมสร้างเสถียรภาพทางการเงินของชาติ แน่นอนครับว่าเส้นทางนี้มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะ ในปี สองพันยี่สิบสาม ลาวเจอกับปัญหาภัยแล้งรุนแรงทำให้ผลิตไฟฟ้าพลังน้ำได้น้อยลง จนการไฟฟ้าลาวก็ต้องประกาศตัดไฟที่ส่งให้เหมืองขุดชั่วคราวเลย มันก็แสดงให้เห็นว่ามีความเสี่ยงอยู่ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ แม้จะเจออุปสรรค เขาก็ยังเดินหน้าต่อไม่ล้มเลิกโครงการนี้ครับ เอาละครับ ทีนี้เรามาเข้าสู่ส่วนที่เป็นบทวิเคราะห์และแนวทางการเล่าเรื่องต่อยอดกันบ้าง ถ้าเรามองแค่ผิวเผินเราอาจจะคิดว่า อ๋อ ก็แค่หาเงินใช้หนี้ แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปในเกมภูมิรัฐศาสตร์โลก เราจะเห็นเลยครับว่า นี่ไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาเศรษฐกิจเฉพาะหน้า แต่มันคือการเดินหมากตามตำราพิชัยวิชาสงครามทางการเงินของวลาดิเมียร์ปูติน และกลุ่มบริกส์เลยครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าปัจจุบันนี้อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดของสหรัฐอเมริกา ไม่ใช่เรือบรรทุกเครื่องบินหรือขีปนาวุธนะครับ แต่นั่นคือเงินดอลลาร์และระบบการชำระเงินระหว่างประเทศที่ชื่อว่า SWIFT อเมริกาใช้สิ่งนี้เป็นเครื่องมือในการคว่ำบาตรหรือ sanction ประเทศที่ไม่เห็นด้วยกับตัวเอง ใครหือก็ตัดออกจากระบบการเงินโลกซะเลยทำมาค้าขายกับใครก็ไม่ได้ เหมือนถูกขังเดี่ยวทางเศรษฐกิจ วลาดิเมียร์ปูตินและกลุ่มบริกส์ที่มีทั้งจีน รัสเซีย อินเดีย บราซิล แอฟริกาใต้ และสมาชิกใหม่ๆ เนี่ย เขามองเกมนี้ออก เขาจึงพยายามสร้างระบบนิเวศทางการเงินใหม่ขึ้นมาเพื่อคานอำนาจดอลลาร์ หรือที่เรียกว่า de-dollarization เขาพยายามส่งเสริมให้ประเทศสมาชิกหันมาค้าขายกันด้วยสกุลเงินของตัวเอง และที่สำคัญคือ พวกเขากำลังพัฒนาระบบการชำระเงิน ที่ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนและสินทรัพย์ดิจิตัลเข้ามาช่วย ปูตินเคยพูดไว้อย่างชัดเจนเลยว่า โลกต้องมีทางเลือกอื่น และรัสเซียเองก็ได้ผ่านกฎหมายอนุญาตให้ใช้คริปโตเคอเรนซีในการชำระเงินระหว่างประเทศได้แล้ว เพื่อหลบเลี่ยงการ sanction โดยเฉพาะ เห็นภาพหรือยังครับ การที่สปปลาวลุกขึ้นมาขุดบิตคอยน์ซึ่งเป็นสินทรัพย์ดิจิตอลที่กระจายศูนย์ ไม่ได้อยู่ใต้การควบคุมของรัฐบาลหรือธนาคารกลางของประเทศไหนเลย นี่มันคือการสร้างคลังสมบัติที่เป็นอิสระจากระบบการเงินเดิมๆที่อเมริกาควบคุมอยู่ บิตคอยน์ที่ขุดได้จากพลังงานน้ำในลาวสามารถนำไปแลกเปลี่ยน เป็นเงินสกุลใดก็ได้ในโลก หรือใช้ชำระค่าสินค้าระหว่างประเทศได้โดยตรง โดยไม่ต้องผ่านระบบ SWIFT ไม่ต้องง้อเงินดอลลาร์ นี่คือการประกาศอิสรภาพทางการเงินอย่างแท้จริง เป็นการเดินเกมที่ชาญฉลาดมากสำหรับประเทศเล็ก ๆ ที่จะสร้างอำนาจต่อรองให้ตัวเองในเวทีโลกยุคใหม่
ดังนั้นการกระทำของลาวครั้งนี้มันจึงมีความหมายมากกว่าแค่การหารายได้ครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณว่า ฉันขอเลือกอยู่ข้างเดียวกับระเบียบโลกใหม่ ที่มีหลายขั้วอำนาจ และมีทางเลือกทางการเงินที่หลากหลาย นี่คือการนำยุทธศาสตร์ของปูตินและบริกส์มาปรับใช้ในระดับประเทศได้อย่างน่าทึ่งมากครับ ทีนี้เรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับคนไทยอย่างเราๆล่ะ ผมจะบอกว่ามันเกี่ยวเต็มๆเลยครับ และเป็นข่าวดีมากๆด้วย การที่สปปลาวกำลังจะแข็งแกร่งขึ้นทางการเงิน มีอำนาจอธิปไตยเป็นของตัวเองมากขึ้น ย่อมหมายถึงการที่เราจะมีเพื่อนบ้านที่มั่นคง และเป็นหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นครับ ลองคิดภาพตามนะครับ ยุทธศาสตร์ของลาวไม่ได้มีแค่เรื่องดิจิตอล แต่เขากำลังเปลี่ยนประเทศจาก landlocked หรือประเทศที่ไม่มีทางออกทะเล ให้กลายเป็น land linked หรือศูนย์กลางการเชื่อมต่อของภูมิภาค ซึ่งโครงการที่สำคัญที่สุดก็คือรถไฟความเร็วสูงจีนลาวที่เปิดบริการไปแล้ว และจิ๊กซอว์ชิ้นต่อไปที่สำคัญมากๆ ก็คือรถไฟความเร็วสูงที่จะเชื่อมต่อจากหนองคายมาถึงกรุงเทพของเรานี่แหละครับ ซึ่งตอนนี้เฟส สอง จากนครราชสีมาไปหนองคาย ก็ได้รับการอนุมัติจากคอรมอแล้ว คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันสามสิบเอ็ด เมื่อไหร่ที่เส้นทางนี้เสร็จสมบูรณ์มันจะไม่ได้แค่เชื่อมไทยกับลาวนะครับ แต่มันจะเชื่อมเราเข้ากับมณฑลยุนนาน และตลาดผู้บริโภคขนาดมหึมาของจีนเลย เมื่อลาวมีสถานะทางการเงินที่ดีขึ้น เขาก็จะมีกำลังในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ เพื่อรองรับการเชื่อมต่อนี้ได้ดียิ่งขึ้น การค้าขายระหว่างไทยลาวก็จะยิ่งคึกคักขึ้นไปอีกครับ ซึ่งล่าสุดทั้งสองประเทศก็เพิ่งตกลงกัน ที่จะผลักดันมูลค่าการค้าร่วมกันให้ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ด้วย การท่องเที่ยวก็จะบูมสุดๆเลยครับ ซึ่งวันนี้คนไทยก็เป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งที่ไปเยือนลาวอยู่แล้ว พอเดินทางสะดวกขึ้น ปลอดภัยขึ้น มีกิจกรรมมากขึ้น ใครๆก็อยากจะไปเที่ยวจริงไหมครับ และที่สำคัญที่สุดเราต้องไม่ลืมว่าไทยกับลาว เราไม่ใช่แค่เพื่อนบ้าน แต่เราเป็นบ้านพี่บ้านน้องกันจริงๆนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องชาวอีสานกับคนลาวเนี่ยภาษาพูดนี่แทบจะเป็นภาษาเดียวกันเลย ฟังกันเข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์เรามีวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ อาหารการกินร่วมกันมาตลอดลำน้ำโขง
การที่ลาวก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง มันก็เหมือนกับคนในครอบครัวเราประสบความสำเร็จ เราก็ต้องยินดีและเติบโตไปพร้อม ๆ กันครับ ดังนั้นเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า สปปลาวไม่ได้แค่แก้ปัญหาหนี้สิน แต่กำลังเขียนกฎของเกมเศรษฐกิจใหม่ พวกเขากำลังเปลี่ยนพลังงานที่เคยสูญเปล่า ให้กลายเป็นทองคำดิจิทัล เพื่อสร้างความมั่งคั่ง และอิสรภาพทางการเงินในโลกยุคใหม่ ที่กำลังเปลี่ยนขั้ว นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าประเทศเล็ก ๆ ก็สามารถพลิกเกมได้ ถ้ามีความกล้าและวิสัยทัศน์ที่มองไปข้างหน้า สำหรับนักลงทุนและนักธุรกิจไทย นี่คือสัญญาณเตือนว่าภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรากำลังเป็นสมรภูมิแห่งนวัตกรรมและโอกาสใหม่ๆ กฎกติกาเดิมๆกำลังจะใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ ใครปรับตัวก่อน ใครเห็นโอกาสก่อน ก็จะคว้าความมั่งคั่งไปได้ก่อน ส่วนสำหรับพวกเราคนไทยทุกคน นี่คือเรื่องที่น่าภาคภูมิใจ และเป็นเหตุผลที่เราต้องมองอนาคตของภูมิภาคนี้ในแง่บวกครับ เพื่อนบ้านของเรากำลังทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และเมื่อเราเชื่อมโยงกันมากขึ้น เราก็จะแข็งแกร่งและเติบโตไปด้วยกันทั้งหมดครับ ถ้าคุณชอบการวิเคราะห์ที่เจาะลึก และมองเห็นทิศทางของโลกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ subscribe ช่องห้องข่าวเศรษฐกิจของเราไว้นะครับ ในโลกที่อำนาจกำลังเปลี่ยนขั้ว ผู้ที่มองเห็นอนาคตก่อน คือผู้ชนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ